สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อกล้ามเน้นเป็นพิมพ์ลายนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละ สี่ร้อย บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการค่ะลูกค้าค่ะขออนุญาตประมาณการนะคะ ห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ห้าสิบ บาทก็ได้
อ่ะ
ห้าสิบเอ็ด บาทก็ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำเรื่องราคาอีกรอบ ถุงนี้ในราคา เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท อีกรอบ เจ็ดหกเจ็ดหก อีกที เจ็ดหกเจ็ดหก ค่ะลูกค้าค่ะ ต้นทุนต่อชิ้น ห้าสิบ บาทจ้า
เริ่มฝั่งเข้าสมองแล้ว ถ้าเป็นเมื่อวานนี้วันนี้จดหวยแล้วนะพี่เอาวะดีนะเป็นวันนี้ไม่ทันแล้ว
อ่าไม่ทันไม่ทัน
อ่าลูกค้าจ๋าต้นทุนห้าสิบห้าสิบเอ็ดบาทสำหรับสายเสื้อกล้าม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สายวัยรุ่นฮิปฮอปแลกย่อได้หมดนะคะ
ใส่วัยรุ่นได้ได้ อย่าอย่าอย่าลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นนะ
อ่ะ
ใส่ออกกำลังกาย
ได้ค่ะ
ใส่เล่นใส่เที่ยวสารพัดใส่ได้เลยยิ่งเป็นกล้ามลูกค้าจ๋าใส่ด้านในเสื้อทับด้านนอกออกกำลังกาย
ได้ค่ะ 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 ได้ค่ะ
อะไรก็ได้
ได้ค่ะ
อะไรก็ได้ได้หมดแต่เป็นพิมพ์ลาย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
คำว่าพิมพ์ลายลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะ ลายตัวหนังสือ
มี
ลายการ์ตูน
มี
ลาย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 อะลายอะไรก็ได้ที่มันเป็นลายอะลูกค้าจ๋าสารพัดตัวหนังสือมีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะ มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าเลือกสีอุ้ยป๊อปอาย
เรื่องไซส์จะน้ำจ้ะ
ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟ
ไม่ได้ฟังอะไรเลย
อ๋อไม่เกี่ยว
เรื่องไซส์จะน้ำจ้ะ
อะไรอะ เรื่องไซส์คะนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์คะ S M L X L นะคะ มีมาหมดนะคะในหนึ่งกระสอบนะคะ
ใช่ ค่ะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่ากล้ามเนี่ยได้ทั้งหญิงและชายนะ
ใช่ค่ะ
บอกว่ากล้ามต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวไม่ใช่ลูกค้าจ๋าลูกค้าบางท่านคือสามารถใส่ด้วยกันได้
อ่ะได้
ลูกค้าบางท่านคือใส่ลำลองสบายๆได้
อ่ะได้
ต้นทุนห้าสิบบาท
ได้ค่ะ
ห้าสิบบาทขายหนึ่งร้อย
อุ้ยพี่เอล
ต้นทุนต่อชิ้นห้าสิบบาท
พี่เอลคู่กัน
ร้อยเก้าเก้า
พี่เอลคู่กัน
ต้นทุนห้าสิบบาทขายสองร้อยห้าสิบบาทคนละเรื่องเดียวกันน้ำพี่ว่าเราไปเถอะอ่ะลูกค้าจ๋าน้ำสกรีน
ขอแบ่งครึ่งไลน์ได้ไหม
ใครไร้ใครไร้มัน
ไลน์ใครไลน์มัน
ลูกค้าจ๋าดูค่ะสกรีนเจ็บปวดพอไหม
ค่ะ อ่ะมาก
รวดร้าวมาก
โอ้ตากล้องเอ้ย
โอ้ ตากล้องดูดูคนรีด้วย ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นห้าสิบบาทได้สกรีนสวยๆเยอะๆจ้ะไม่มั่นใจว่าเป็นวินเทจไหมวินเทจถุงนี้ในราคารอบ
อ่ะ
เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท ยั่วมากนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องไซส์พี่ก็ว่าคะสกรีนแจมๆแรมๆสีสดๆเราก็มา
มาค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์สตาร์ทตั้งแต่ไซส์ไซส์ S นะไซส์ S ไซส์
ใช่ค่ะ
M ไซส์ L นะคะ
มีมาหมดค่ะ ลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะ แนะนำค่ะได้ทุกสายตัวนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ทุกสายจะใส่นงใส่นอนใส่ได้หมดค่ะ แต่ว่าเป็นสกรีน เน้นเป็นสกรีนแต่อาจจะมีเป็นสีเรียบด้วยนะ อาจจะมีปนๆมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสวย
ได้ค่ะ เรียบนิดนึง
สวยอ่ะ
เรียกก๊อกหนึ่งค่ะน้ำค่ะ
อ่ะเรียก
แต่ว่าส่วนมากก็เป็นสกรีนนะลูกค้าคะสกรีนแบบนี้อันนี้ก็คือสกรีน
ก๊อกหนึ่งคืออะไรคะ ใช่ค่ะ
รูปสไตล์แบบนี้ก็คือสกรีนลูกค้าจ๋าไม่ได้แจ้ง
เปี่ยม มัดย้อม
สวยอ่ะ
มัดย้อมสวยมากลูกค้าจ๋า สวยเลย ป้าต้นทุนห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ
จะกระซิบทำไมคะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อ่าลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นแนวสไตล์วินเทจหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะเป็นหมวดเสื้อกล้ามอันนี้เราคัดสรรให้คุณภาพลูกค้าแล้วนะไม่ต้องไปหารุ่นอย่างอื่นเลยอันนี้คือกล้ามล้วน
ใช่ค่ะ
ได้ถุงนี้คือกล้ามล้วนแล้วเป็นงานยุโรปรถ เอ ที ด้วยลูกค้าจ๋าจับต้องได้เอาไป test ก่อนได้หรือว่าขายอยู่แล้วนะซื้อให้ครบสองหมื่นลด
แจ็คเดนิเอลค่ะ
หนึ่งพัน บาทเพื่อจะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคก็ได้ขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วมีราคาเหมา ถ้าอาสามารถสามารถสามารถโทรสอบถามได้ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถสามารถโทรสอบถาม
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะสินค้ามีไม่เยอะใครที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้นานๆมาทีมีการบังคับให้ให้ถือตัวนี้ด้วยนะคะ
ดูค่ะดูค่ะลูกค้าจ๋า
มีการบังคับด้วยนะคะ
กล้ามของเรานะ
อ่ะ
อันนี้ฮาเล่ไหมทำไมป้ายเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
กล้ามของเราจะเป็นกล้ามแบบนี้แต่กล้องซูมกล้ามแบบนี้กล้ามแบบนี้กล้ามคือแขนกุด
ใช่ค่ะ
กล้ามคือกล้ามสายเล็กๆคือยังไงทั้งหมดทั้งหมดก็กล้ามลูกค้าจ๋ากล้ามกล้ามดูค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นแขนกุดด้วย
อุ๊ยไม่มั่นใจว่าเป็นสไตล์ฮาวงฮาวายขออีกหนึ่งตัวประชันได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
อีกหนึ่งตัวขอแบบว่า
อันนี้ก็ฮาวายนะ
สีเด็ดๆแอนและเจ็บๆแอนและเจ็บปวดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่อง made in เราไม่ได้ระบุนะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะจ๊ะลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยว
ป๊า ด
สวยอ่ะ
เจ็บปวดค่ะลูกค้าจ๋าแต่เป็นสไตล์มัดย้อมก็มีนะ
อ่ะมี
มัดย้อมด้วยเป็นกล้ามด้วยลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอยากขายไม่เหมือนคนอื่นวัยลงวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนออกกำลังกายฟิตนงฟิตเนสได้หมดลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบเป็นกล้ามค่ะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายสามารถใส่ข้างในได้ใส่ลำลองได้จะเทศกาลไหนๆก็ใส่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นบ้านเรานะฟิตเนสออกกำลังกายค่ะลูกค้าค่ะเป็นถือว่ากล้ามถือว่าเป็นใครๆก็ต้องมีนะ
ใช่ค่ะ อ่ะมี
เป็นที่นิยมทั้งวัยรุ่นและวัยทำงานนะคะ
ใช่ค่ะผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้หมดค่ะลูกค้าจะใส่ได้เลยนะคะผู้หญิงบางคนใส่เป็นแฟชั่นนะใส่เป็นลำลองแฟชั่นเลยค่ะลูกค้าจะใส่กับอ่าขาสั้น
ค่ะ ใส่สบายอ่ะ น้ำมีใส่ได้สักตัวไหมคะน้ำค่ะ
อันนี้สวยอะ
น้ำก็ใส่ได้นะพี่ว่าน้ำใส่ได้นะ
พี่กัน สวยนะ
ไซส์น้ำถือว่าเยอะนะลูกค้าจ๋าไซส์น้ำก็ถือว่าเยอะนะคะ ชอบถุงนี้ เอฟ ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรับเป็นถุงใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้
อ่ะได้
คุณภาพเหมือนกันเกรด เอ เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดจ้าลูกค้าจ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลวดลายมาคะเลยค่ะลูกค้าจ๋าดูจากสังเกตนะคะ
ใช่ค่ะ จะดูจากสังเกต
ดูจากสังเกต สังเกตสังเกตดูจากที่เรารีวิวนะคะลูกค้าจ๋า
น้ำดูจากสังเกตได้ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำพี่ขออีกหนึ่ง step พี่ขอโทนดำ
อ่ะ อ่ะได้ได้ได้ค่ะ
ดูลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจว่า เป็นลายอะไรอะแนววินหรือเปล่าวินเวียศีรษะหน้ามือจะลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละวิทอะไปดำ
แต่ละอย่างคนละค่ะ อุ้ยสวยอะ
หนูไปด้วย
หมาป่าแล้วเป็นรถด้วยลูกค้าจ๋าสวยๆเยอะๆจ้ะอ่ะขอขอดำเซตหนึ่งนะอ่ะขออีกหนึ่งตัวขอโทนดำนิดหนึ่งลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าไม่เคยขายเอาไปคะเอาไปแจมเอาไปเสริมก่อนเผื่อขายดีแล้วมาเอาใหม่นะลูกค้าค่ะขายดีแล้วมาเอาใหม่นะคะ
อะดำได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า ด
มีหลายเซตนะ
เซแบบดูค่ะสกินสวยๆยั่วๆสกินสวยๆยั่วๆแต่ว่าลูกค้าจ๋าลูกค้าลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นสไตล์แบบนี้ละสี่ห้าตัวลูกค้าซื้อได้เลยนะถุงนี้นะแต่ว่าเราไม่ได้ขายเป็นตัวนะเราแจ้งว่าต้นทุนต่อชิ้นประมาณการห้าสิบบาทไม่ได้ขายเป็นตัวเราขายยกขายเหมาทุกรายการนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าชอบถุงนี้อยากให้ซื้อถุงนี้ไม่อยากให้เอาไปลุ้นเองเพราะว่าบางบางบางถุงถุงใหม่ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
อาจจะไม่มีสไตล์เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ มันแล้วแต่ถุงเนาะลูกค้าจ๋าบางถุงอาจจะเป็นสกินเยอะบางถุงอาจจะแบบว่ามีอ่าลายเนื้อเยอะอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ถุงนะคะป๊าดหยิบไม่ถูกจะหยิบอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าแล้วแล้วแล้วแต่สไตล์ของเขาด้วยนะคะน้ำค่ะอู้แต่ว่า
ใช่ค่ะ อ่ะสวย
พี่ว่าน่าจะพี่ว่าน่าจะลายวินเทจเยอะนะ
ๆใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ลูกค้าจ๋าต้องขออภัยลูกค้าด้วยแต่ถ้าลูกค้าดูไลฟ์สดนะตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยลูกค้าน่าจะบอกอุ้ยอันนี้ก็วินเทจเด้ออันนี้ก็วินเทจเด้ออันนี้ก็แบรนด์เด้อลูกค้า
อันนั้นลูกค้าพูดใช่ไหมคะอันนั้นลูกค้าพูด
ลูกค้า อันนี้พี่พี่คิดแทนลูกค้าอันนี้ก็แบรนด์เด้ออันนี้ก็วินเทจเด้อสกินสวยลูกค้าว่าอย่างเงี้ยค่ะน้ำค่ะ
อ่ะอ๋อลูกค้าว่าอย่างนี้อ่ะก็ได้นะคะพี่เอาค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ได้ค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
สีสันแสบๆได้ไหมคะพี่เอาคะ
ได้เอาแซ่บๆใช่ปะ
หนูอยากได้แสบๆหนูอยากได้แสบๆเลย
แซ่บๆหนึ่งแซ่บใช่ปะคุณขอมาเราจะให้โครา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 เราก็มากับลูกค้าจากโคลาโคลาเราก็มานะคะเอาแซ่บเลยคะน้ำค่ะ
อ่ะใช่ค่ะ อ่ะ เอาแซบเลยอ่ะพี่เอาคะ
อ่าเดี๋ยวหาให้
เอาแซบเลย
อันนี้ใบกันอ่ะใบกัญชามาเลย
ใบกระจาย
ใบกัญชา
มอมบาเล่นะคะ
อ๋อเบอร์เบอร์เล่ค่ะลูกค้าจ๋า
มอมบาเล่
อ่ะแซ่บพอไหมโทนดำพี่ก็ว่าไปแล้วนะ
อ่ะ
โทนดำสกินแจ่มๆเราก็ไปอันนี้เราขอแบบสีฉูดฉาดน้ำค่ะสีฉูดฉาดสีขมไว้ก่อนสีขมไว้ก่อนเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋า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 ตรงนี้ในราคา
อ่ะใช่ค่ะ ป๊าด
เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท
ใช่ค่ะ
เจ็ดหกเจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดหกเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยว ป๊าดสวย
นายกี่
ลูกค้าจ๋าลาย
นะพี่ขอเซตสุดท้ายได้ปะ
เซตอะไรคะ
เซตสุดท้ายได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
กี่นาทีแล้วตากล้องไม่อยากไปไนกี้
สวยอ่ะ
น้ำดูไนกี้ตัวนี้
ไหนคะ
คนละเรื่องเดียวกัน
เหงียนหน้ามาแทบไม่ทันเลยค่ะพี่คะ
ไนกี้อ่ะขอเซตดำเซตดำแล้วก็ไนกี้ดำพอไหมสวยพอไหมลูกค้าจ๋าแจ่มเนาะ
ป๊าด สวยอ่ะ
คนรีวิวถึงก็ชอบเองอ่ะเราซื้อคนละถุงไปใส่เอง
<laughs> ได้นะคะ
ได้ใช่ปะ
ได้ใช่ไหมคะ
ขออีกหนึ่งเซตได้ไหมคะนะ
เซตอะไรอีกคะ
เพื่อจะให้ลูกค้าดูที่หลากหลายถึงจะเป็นเซตแจ่มๆพี่ก็ผ่านได้ค่ะน้องจ๋า
เปรี้ยวค่ะ
ผ่านเลยค่ะเอามาให้ลูกค้าดูเซตหนึ่ง
เปรี้ยวค่ะ แมวเป้าค่ะ
ก็ ก่อนไปอีกเซตหนึ่งทับหัวกะโหลกน้ำไปเลย
วีเมียวทับหัวกะโหลกหนู
พี่ขออีกหนึ่งเซตเพื่อจะให้ลูกค้าดูที่หลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าชอบตรงนี้ F ได้นะแต่ไม่ต้องเกรงใจ F ได้เลยลูกค้าจ๋าไม่ต้องเกรงใจหนูนะ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋า F ได้ให้คิดเป็นกิโลนะกิโลละสี่ร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะป้าสวย
สวยจริงค่ะ
สวยจริงสวยจัง
สวยจริงค่ะน้ำค่ะพี่กำลังจะลุ้นอยู่นะว่าเจอฮาร์เลย์หรือเปล่า
อันนี้ Superdry ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ Superdry นะคะ
ใช่ไหมคะ แต่พี่แบบว่าเจอแบรนด์ของไนกี้นะคะน้ำค่ะแต่ว่าแบรนด์น่าจะเยอะอยู่นะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูไปลุ้นกันอีกรอบนะคะป๊าดสวยจริงสกรีนเยอะมากบอกได้คำเดียวแต่ลูกค้าบางท่านไม่ชอบสกรีนก็มีนะชอบเป็นตัวหนังสือเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะอันนี้เราประมาณกัน
ใช่ค่ะ ก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบลูกค้าจ๋าความสวยของเรายังไม่หมดนะอันนี้เราแค่ประมาณการนะคะ อ่าโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อกล้ามเน้นลายสกรีนนะคะเป็นงานยุโรปและ เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะน้ำหนัก สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละสี่ร้อยบาทนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี เป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขอติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ